สโตนเฮนจ์เป็นอนุสรณ์สถานยุคก่อนประวัติศาสตร์ กลางทุ่งราบกว้างใหญ่บนที่ราบซอลบรีในบริเวณตอนใต้ของเกาะอังกฤษ ตัวอนุสรณ์สถานประกอบด้วยแท่งหินขนาดยักษ์ 112 ก้อน ตั้งเรียงกันเป็นวงกลมซ้อนกัน 3 วง แท่งหินบางอันตั้งขึ้น บางอันวางนอนลง และบางอันก็ถูกวางซ้อนกัน นักโบราณคดีเชื่อว่า กลุ่มกองหินกลุ่มนี้ถูกสร้างขึ้นจากที่ไหนสักแห่งเมื่อประมาณ 3,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาล จากการหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสี ปีพุทธศักราช 2551 เผยให้เห็นว่า หินก้อนแรกถูกวางตั้งแต่เมื่อประมาณ 2,400 ถึง 2,200 ปีก่อนคริสตกาล ในขณะที่ทฤษฎีอื่นๆระบุว่า กลุ่มหินที่ถูกวางตั้งมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ถูกวางไว้ประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ต่างสงสัยว่า คนในสมัยก่อนสามารถยกแท่งหินที่มีน้ำหนักกว่า 30 ตัน ขึ้นไปวางเรียงกันได้อย่างไร ทั้งๆที่ปราศจากเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และบริเวณที่ราบดังกล่าวก็ไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้ ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่า ผู้สร้างต้องทำการชักลากแท่งหินยักษ์ทั้งหมดมาจากที่อื่น ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากทุ่งมาลโบโรที่อยู่ไกลออกไปประมาณ 40 กิโลเมตร ปัจจุบัน สโตนเฮนจ์และหินบริเวณโดยรอบได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคริสตศักราช 1986 และยังถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางอีกด้วย